เราแกะถือขึ้นมาเหรอ
เดี๋ยวเปื้อนไปเถอะ
เออ
โชว์ดิ
กรอบแพ้ดีกว่า
ฮะ
กรอบแพ้ดีกว่า
แพ้ดิ
ไม่ชนะไปแล้วแต่ว่าเราจะจัดฉากถ่ายรูปให้สวย เดี๋ยวอันนี้เทใส่นี่แกะของเราเทใส่นี่
เลือกกระมังเล็กเลยนะ
กรรมการมายัง
ยังที่เดียวยัง
อ่ะเอาตัวนี้มาใส่ด้วย
เอาไปที่
เทเลยอันนี้เท
รอที่เรื่องไหม
รอที่เลือกเดี๋ยวเทนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูมุมถ่ายรูปสวย
นี่ไงให้ติดเครื่องฟ้าสิงั้นก็มาตรงนี้เนี่ย
ไม่จะแกะเดี๋ยวตรงนี้เหรอเดี๋ยวเทก่อนแล้วก็ตรงนี้ ถ่ายมุมนี้มา
นี่ไงให้ติด
ถ่ายตรงนี้มาให้ติดเครื่องฟ้านะเดินยกมืออยู่ตรงนั้น เทเลยเอาเข้าใส่เทนะ
ให้มันต้องเขย่าลงไปที่ตูดเลยแล้วเปิดตูดทีเดียว
เทเลยป่ะ
เทใส่นี่เลย
เดี๋ยวผมจะ
How to get out of the fish out of the trap.
ทีละอันก็ได้ไหมจะดูเป็น
ถ่ายคลิปไปด้วยนะ
โอเค โอ้ได้เลย
นี่ก็
อะไรพี่
ที่จริงมันต้องสองคน
เอาช่วยกันเหรอ
ไม่จับคนละข้าง
อันนี้ของใครนี่พี่ของพี่เหรอ
จับยังไงจับอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเองไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่ฟ้า
มา
สูงก็ได้
มาเอาผมจับนี่อ่ะพี่
เขย่าอ๋อของคน
แล้วกี้ไปถ่ายอะไรกันมา
ไม่ไปถ่ายในคลองใหญ่
นี่คือของพี่ฮอสเซีย
ครับนี่คือของพี่ฮอสเซียครับ ได้อะไรบ้างเราดูครับเราชม
ผมเห็นเต่าอะตัวหนึ่ง
ครับแพ้กีฬาเป็นกีฬาครับเป็น
แพ้เป็นพระ
แพ้
ชนะเป็นคนบาป
ชนะเป็นไหม
ที่ตอบมาเขาบอกว่าใครทำบาปขึ้นให้ดูเอาตอนนี้แหละ
นี่ครับอันนี้คือของมิสเตอร์ฮอสเซียครับเดี๋ยวเราจะไป
อูถ่ายใกล้ดูนี่ของมิสเตอร์ฮอสเซียให้ดูนี่ว่าของมิสเตอร์นี่ของมิสเตอร์ฮอสเซียนะ
เยอะครับเต็มกระมังครับขนาดกระมังใหญ่นะ
ผมเทหน่อยได้ไหมครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้
เอาไอ้ก้อนเร็วของมันใส่กับมังนี่
เอาไป
ใส่กระมัง
มันจะมีงูด้วยดิ
มันมีงูด้วยตัวหนึ่ง
ไปเลยโชว์งูไปเลยอันนี้คือของอันนี้ on tour ครับ
เยอะไหม
This is for the winner.
ปลาโลดหน้าป่ะปลาโลดป่ะ
They got one snake.
วิธีการ
Fish snake.
ไล่ลงไป
ไล่ลงไปครับ
สองคนช่วยกันจับลงไปเรื่อย
นี่ของอันแน่ on tour นะอันแน่ on tour นะให้ดูหน้าหน่อยโอ้ให้ดูหน้าพี่หน่อยอันแน่ on tour อันนี้ เดี๋ยวเสีย
จับลงไปเรื่อย
พระไม่มีหนเดียวครับ
โอ้นี่ดูงูดูงูดูงู
งูแกะงูกินปลานี่กัดคนตายไหม
โอ้ตัวใหญ่ด้วยงูเกี่ยว
เอาสิ
ของใคร
เอามาช่อนมาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้แจ๋วเลย เขาขับรถมาให้ไง
อุ้ยช่อนใหญ่ใครมาให้
นี่ไงลูกน้องเขามาให้ไง
อ๋อนี่กะไปยัดเลยนะรู้ว่าแพ้นี่กะยัด
มาช้าไป
ใส่กระมังเลย
อย่าไปผสมไม่เอา
เขาถ่ายแล้วไม่ได้
ไม่น่าถ่ายแล้วนะ
ใส่แล้ว
เสียชื่อหมด
เสียชื่อหมด
เสียชื่อหมดนะ
ไม่ใช่อันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆไม่ส่วนเกิน
ให้เขาดูมาจากไหนมาจากไหน
นี่พี่จะให้ดูงูนี่
นั่นไงน้องเขามาให้ งูอะไรวะเฮ้ยมันจะกัด
นี่ไง
นี่
ช่อนใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ทำอะไรกินแจ๊ค
ถือก่อนนะ
อ๋อต้มเช้านี่เหรอ
นี่กะจะไม่ยอมแพ้เลยใช่ไหม
พี่ถือ
ยอมแล้วไหมยอมไปนานแล้ว
ไว้ก่อนนะเดี๋ยวแก้ก่อน
นะครับนี่ก็วิธีการไล่ครับโอ้เยอะครับ เอ๊ะเวลาเราแกะออกมาแล้วงูไอ้นี่มันจะพุ่งออกมาจากกระมังไหม งูกัดเหรอ
ทิ่มมาก
ยิ้มมาเสี่ยวเหมือนกันนะเสี่ยวงูพุ่งมานะ
นี่ขึ้นมาถึงวันนี้
ผมเคยได้ยินที่ไหนงูกินปลากัดคนตาย อันนี้ใครอะใครมา
คนไป
มันกัดได้เหรองูอะ
โอเคครับฮันเน่ on tour ครับ ก็ยอมรับว่าชนะเยอะจริงๆครับพี่นักเยอะจริงๆแล้วก็ไอ้หลดปลาหลดนี่หายากมาดู ผมจะขออนุญาตลุงแกะช่วยแนะนำปลาแต่ละชนิดนิดนึงครับว่ามีปลาอะไรบ้างอะไรคืออะไรเพราะว่าบางครั้งนี่ปลาแปลกๆที่คนไม่รู้จักกันนะ
โอ้
อ่ะ มีปลาอะไรบ้างไล่ทีละตัวมีกี่แบบในนี้มีปลาอะไรบ้าง
ในนี้ก็มี
นะครับ ลุงแกะนะครับเซียนปลาแห่งบ้านละกานะครับ
โอ้มีปลากายด้วย
ปลา
หมอ
เอาปลาเอาปลาเอาปลา
ทุกอย่างเลยหมอนี่ปลานิลปลานิล
เอาปลานิล นี่ปลานิล
ขอใส่ปูโชยตัว
นี่ปลานิล
นี่ปลานิลครับ
อ่า
นี่ปลาหมอ
หมอไทยครับหมอไทยนี่คือตัวผอมๆนะหมอเอเลี่ยน
นี่ปลาบู
นี่ปลาบูครับปลาบูสองตัวครับ
นี่ปลากระดีนางฟ้า
ดีนางฟ้าครับ
ชัดๆหน่อย
เออ
ดีนางฟ้าครับ
แล้วนี่ปลากระสง
ปลากระสงนี่หายากนะครับ
ปลากระสงเป็นปลาหายากใกล้จะสูญพันธุ์
ก็ต้อง ไปย่างต้องไปย่างกินนะครับ
เอ้ย เหนื่อย
แล้วนี่งูปลาเอาไป
และนี่งูกินปลา
ทิ้งเลยลุงแกะจัดการทิ้งไป
เออจับตัวเดี๋ยว
งูกินปลาที่เขมรชอบกิน
เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อเฮ้ยถือก่อนดึง อ๋อ
เอาไปถือเอามีดอีก
มีอะไร
มันจะไปแล้วนะ
มีปู
ที่เริงไปไหนคนตัดสินเนี่ยที่เริงเนี่ย
เอามีปูมีหอยเชอรี่
เขาเชอรี่ไหนเขาเชอรี่อะไรต่างไง
นี่
อ๋อเอ้ยงู
นี่ปลาหลด
ปลาหลด
ปลาหลดเออนี่ปลาหลดหายากนะ
อ๋อปลาหลดนี่หายากนะ
กินอร่อย
เหรอ
นี่ได้หมดเลยนะ
เต่าอ่ะ
ฮะเต่านี่ไง
ปลานี่ปลาตะกับหรือว่าปลาหมอเทศนะครับ
ไหน
นะ
มีปลาหมอไทย
งู
ไม่นี่ปลาหมอนี่
น้องแกเอางูไปปล่อยก่อนได้ไหม
ไอ้งู
เออมงไปก่อนก่อนนะ
เอาปล่อยอะ
เออปล่อยเถอะมันฉกมือนะระวัง
ปล่อยเลย
ปล่อยเหรอ
ระวัง อุ้ยนั่นนั่น
เฮ้ย
ขาก็ติด
พอแล้วเอา
ดู ก็ปล่อยไปครับก็ให้มันไปกินปลาตัวอื่นครับ
ไอ้งูป่ะ
แล้วก็เรียบร้อยครับ
Throw it away.
ปลานี่
เรียบร้อยก็เดี๋ยว จะถ่ายรูปครับตัดสินก็เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับก็
นี่ไง ตั้งไหม
ฮันนี่ชนะครับแน่นอนที่สุดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตั้งตรงนี้ครับตั้งถ่ายรูปนิดนึง
ตั้ง ตรงนี้ป่ะ
ไอ้งูตั้งโชว์
นี่ตั้ง อย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ตั้งเรียงนี่ไหม
ไม่ตั้งตรงนี้ เอามุมนี้เอามากลางตรงนี้อันนึง แล้วก็ของอันนี้กลางฝั่งนี้
ครับ
ของผมกลางฝั่งนี้
แล้ว ก็ปลาเอาปลาวางไว้
เอาไอ้ช้อนไปก่อน
โอเค
มีกลางนี้กลางจากนี้
อ่ะ
ได้
เดี๋ยวค่อย
ไอ
จากนี้
ถ่ายต่อ
ช่อนส่วนเกิน
ไม่ต้องกลางเยอะหรอกกลางตรงนี้ กลางมาถึงปลาเนี่ยไปถึงตรงนู้นแล้วกลางมานี่แล้วก็อันนู้นอันนี้กลางจากตรงนู้นไปตรงนู้น
ครับได้ที่อยู่นี่
เอากรรมการมาช้าจังเลยเขากำลังมั่วอยู่เนี่ย
ตรงกลางไหนพี่ กลางคู่กันแล้วปลาตั้งนะกลางคู่กันดีกว่ามันจะได้
กลางคู่กันไหมไม่คุณกลางจากนี้ไปถึงนู้น
อ๋ออย่างนี้นะ
กลางปากอยู่นี่
การเห็นแป๊บเดียวก็รู้แล้วชี้ขาด
แล้วกรรมการแล้วก็อันนี้นี่มายกมือตรงนี้
เอาไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวต้องวาง
แล้วก็ถ่ายรูป
อันนี้ของใครอ่ะ
นี่ของอันนี้อันนี้ของผม
และนี่อ่ะ
ขอเอามาจะ
จากตลาด
มาใส่ไม่ทัน
เรือมาสวิต
นี่ของตะหลิวไปคอ
เดี๋ยวไปคลองนี้
อ๋อเดี๋ยว
เราอันนี้ยืนตรงนี้ที่เรืองยืนกลางผมยืนนี้แล้วก็เดี๋ยวอูถ่าย
โขงเอามาให้
ขา
รูปข้างหน้า
ต้มยำ
ดทุน
อ้าวทำไมอ่ะรองเท้าหายไปไหนข้าง
คืออะไร
ลงน้ำไปไหนไม่รู้
เรื่องยืนกลางถ่ายรูป
เดี๋ยวอู่ถ่ายรูปภาพนี้ให้พี่ด้วยได้ปะ
ได้พี่
กรรมการขาดทุน
เฮ้ยเต่านอนหงายพึ่งเลย
ของเรามีกุ้งด้วยนี่หว่าลืมไป
ไม่ตายหรอก
เฮ้ยกุ้งเหรอ
เมื่อกี้ลูกไอ้แก้วขอไปสองตัวของไอ้
กุ้งเต่าหรืออะไร
เอาแม่มาถ่ายรูปด้วยแม่มา
เอาอะไรอะ
เต่าหรืออะไร
เชิญทุกท่านมาเป็นกรรมการถ่ายรูปด้วยกัน แม่ไปยืนหลังไอ้โง่เนี่ย
นี่ของ ไอ้วันไอ้บูตัวนี้
แม่ยืนตรงนี้
ใคร
ไอ้วันไอ้บูคอต้มเลย
ไหนอ่ะ
เอาเปล่าจะกินแล้วอ่ะขอไอ้วันมัน
ไม่เอา
พี่แกยืน
ไม่เอาถาม
แต่
พี่แกยืนตรงนี้
เฉย
ผมไม่กิน
แกยืนตรงนี้
นี่เดี๋ยวต้องปลาช่อนเนี่ยโขงเอามาให้แล้วเดี๋ยวต้มยำ
อ๋อ
ต้องตั้งไว้พี่ต้องตั้งอย่างเงี้ย ต้องตั้งอย่างเงี้ยให้ตรงนั้นมันล้ม
เดี๋ยว
ตั้งให้ตรงนี้อยู่มันจะดูสวยกว่าเพราะมันล้มมันไม่สวย
ทำให้มันสวยๆหน่อย
เฮ้ยดูเต่ามันยืดหัวออกมานี่
ครับ
มันก็จะไปเนาะ
โอเคแกวางนี่
โอ้แต่เต่ามิสเตอร์ฮัสเซียตัวใหญ่กว่าเว้ย
น้อง ยืนตรงนี้
อันนี้ฮอตอ่ะอันนี้ฮอต
เอาแม่มานั่งตรงนี้
แม่ มาถ่ายรูปด้วย
อันนี้ฮอตอ่ะ
เอาไป
ออสเซียอันนี้ผมอันแน่พี่ต้องเรียกอันแน่
แม่มายืนตรง
อันแน่
เอ้าอันไหนชนะ
เอาไปนู่น
พี่เลิง
ฮะ
แม่ยืนตรงนี้แม่ยืนตรงนี้
อันไหนชนะ
ไปอยู่
มองด้วยตาเปล่าอ่ะ
ฝั่งนู้นไป
ตาเปล่าตอนนี้
หลบไปก่อนนะแม่
กำลังใหญ่
มา
กำลังใหญ่
แม่ยืนตรงนี้
เฉือนกันนิดเดียวนะ
พี่เลิกเขาเป็นกลางพี่เลิกเป็นกลางนี่คือสร้างพันธมิตร
อู้หลบหน่อยอู้หลบหน่อย
ไม่ต้องชั่งนะ
ไม่ต้องจ้างแล้ว
ไม่ต้องชั่งแต่จำนวนปลากำลังใหญ่เยอะป่ะ
โอเคแม่ยืนนี่อูยืนนี่เอาพี่แจ๊ดไปยืนตรงข้าง
โอ้ใจพี่ไปยืนด้วยเหรอ
เดินทุกคนเดินหมดไปยืนข้างแม่
ไม่เดี๋ยว
แล้วใครถ่ายอ่ะ
อูจะไปถ่ายอูจะไปถ่ายให้
อูคนถ่ายรูป
อูเป็นคนถ่ายให้
แล้วก็สลับนี่ไปเข้าไป
เอาไปยืนตรงไหนวะไปตรงนู้น โอ้กู
แล้วก็เดี๋ยวผมปัดมุมให้ก่อนทุกคนยืนอยู่กับที่นะ
ทำยังกับปลาเยอะจัด
ที่เลยยืนงี้นะเดี๋ยวจะคอยยกมือฮันเน่
เดี๋ยว ฉันจะอายเขาหรือเปล่า
ไม่อายอะพี่
ไม่อาย
เฮ้ยเอาของให้เอาปลาช่อนใส่ไปไง
เห็นไม่หมดต้องเข้าหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่มุมนี้
ต้องขยับเข้ามา
เอาปลาช่อน
ต้องให้แม่ ต้องให้ขยับกันเข้ามา โอ้ย
ของฉันตัวหนึ่ง
เออ อันละตัวสิเออ
ขนาดนั้นเลยนะ
แค่นั้นแหละ
ไล่ก็บอกเข้าไป
จบ
นี่ในมุมนี้
สร้างภาพแหมก็ต้องสร้างภาพอยู่แล้ว
แม่ยืนตรงนั้นก่อนจับไว้ดี
แม่จับตะแกรงนี่ไว้
อูดูมุมไม่ดีนะ
มาผมเอง
มุมนี้เดี๋ยวคุณไม่ติดมามุมนี้นะ
โอเคพี่ด้วย
แล้วก็
ให้ผมถ่ายภาพนิ่งใช่ไหม
ภาพนิ่งอย่างเดียวเลยภาพนิ่งคือภาพนี้จะภาพขึ้นจริง
โอเค เอาพี่เข้าเลยพี่เข้าเลยพี่เข้าเลย
ถ่ายอะไรรูป
ไอ้อันนี้มาไอ้กล้องพี่
กดไม่ได้
เฮ้ย
ค้างเลยใช่ไหม
กูน่าจะหลุด
แล้วก็
ตะแกเดี๋ยวต้มยำนะ
ขึ้นมา
โอเค
เรายกมือฮันเน่ชู
ต้มยำปลาช่อน
ประกาศผล
มือซ้ายนี่ไม่ใช่วิดีโอเอาตอนวิดีโอก่อนเป็นวิดีโอ
เอาวิดีโอ
เอา
ประกาศ
วิดีโอก่อน
วิดีโอก่อน
ผลก่อน
วิดีโอทั้งสองอันเลยพี่ด้วยพี่ถ่ายแล้วมั้ง
โอเค วิดีโอก่อนแล้วก็ภาพนิ่งทีหลัง
มันเขียนว่า REC ยัง
ขึ้น
โอเค
นะเราฝ่ายเดียวกัน
ประกาศผล
ประกาศผลใคร
พี่นะ
โอเคนะพี่นะ
ยกมือ
ครับผม
เริ่มกดยัง
The winner is
กดยังกดแล้วเหรอ
Anna on tour
โอ้โห
เฮ้ยจะล้ม
เอาไปดูปลาใกล้ๆไปดูปลาใกล้ๆหน่อยอีกทีนึง
ดูปลากันก่อน
ไปใกล้
ซูมใกล้
จะบอกว่าปลาช่อนนี่คือซื้อมาใส่เท่ๆเฉยๆนะบอกตามตรงแล้วที่เหลือคือปลาที่ได้เอามีเต่าด้วยครับ
เฮ้ยเราไปหรือเปล่าเรา
มีเต่า
โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามชมมีอะไรจะพูดกับผู้ชนะ
เดี๋ยว มีให้โอกาสแก้ตัวที่เชียงของไม่รู้ว่ามิสเตอร์ออสเซียจะรับได้ไหม
ตกลงครับมีนัดแก้ตัวที่เชียงของผมจะส่งไอ้โง่ตัวนี้ของผมนะครับ30 พวงกลับไปที่เชียงของและฮันเน่จะไปที่เชียงของไปแข่งกันอีกรอบนึงนะครับแต่อันนี้คือยอมรับความไม่แพ้แต่โดยดีครับก็สนุกสนานครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
จับมือจับมือ
จับมือครับ
ไม่ใช่ศัตรูนะเป็นพี่น้องกันเอาจับมือ
โอเค
โอเค
เอาภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่งนิ่งไปเอาปิดแล้วภาพนิ่งแม่
อ่ะเอา
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับเดี๋ยวขอบคุณก่อนขอบคุณครับพี่เรืองกรรมการพี่แก่ขอบคุณครับเซียนวันขอบคุณครับนี่คนขับเรือ
ภาพนิ่ง ครับสวัสดีครับ ปิดภาพนิ่งภาพนิ่ง
โอเคขอบคุณครับ
แต่เดินยกมือนู้นขึ้นไป
ได้เริ่มไม่เป็นไร
เยอะๆนะเห็นหมดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกคู่
เอาทีละกล้องนะ
เฮ้ยแพ้จะยกยัง
โอเคโป๊ะ
ไม่ได้ภาพนิ่งไม่ได้
ไงล่ะ
ยกได้ยกได้ยกได้พี่
ไม่ได้
เออไม่ได้แพ้ยังยก
เดี๋ยวคนไม่รู้
เปล่า ยกทั้งคู่แล้วยกเอามือลงข้าง
โอเคนะ
เดี๋ยวคนหลอก
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
เฮ้ยสองแล้วหยุด
เห็นแม่ไหมเห็นแม่ไหม
เห็นหมดทุกคนหนึ่งสองโอเคอีกกล้องหนึ่งครับอีกกล้องหนึ่ง
อ่ะ
ครูอะไรสอนมันไม่มีถึงสามอ่ะ
เออ
โอ้
ครูอะไรสอน
โอ้ต้องกล้องนู้นกล้องนี้
แม่ยิ้มหน่อยแม่ยิ้มหน่อย
อันนี้ถ่ายไม่สวย
เออ
วานนะ
วางดีๆมันหล่นนะนั้นน่ะ
วานพี่น้อง วานหน่อยโอ้
เร็วๆน้ำยังไม่ได้อาบ
เออ
เต่ามันจะออก
เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะผมขอเอามือถือมาถ่ายแป๊บนึง
เอามือถือมาพี่มือถือมา
เดี๋ยวดิกูถ่ายรูปก่อน ช่วงรอนะแป๊บ มันเป็นอาชีพมันเป็นงานทุ่มเทเลยนะ
เจอปะอันหน้า
เออ
แม่เนี่ย
เลิกแบ่งเงินบ้างแล้วกัน
ไปรอพี่ก็เชียร์
แบ่ง
เอ้าผู้ต่อสู้หายไปไหน
จะไปช่วยโอ้ยเนี่ย พี่เดินยกขาเลยพี่เดินไอ้คนลงก็ได้พี่เดินแต่เมื่อย
โอ้ย เร็วเร็วร้อน
เร็ว
ร้อน
ไปเป็นงาน
ไม่มา
ป่านนี้คนเข้าไปดูแล้วก็บอกว่าอะไรวะทำไมปลาตัวจิ๋วจิ๋ว
รอผลอยู่
ที่ตวิทย์เขาก็ดูเมื่อคืนมั้งดูวานแล้วมั้ง
เหรอ เหรอ
ดีนะ
เอ้า
เขางงให้ปลาตัวจี๊ดจี๊ด
ต้องซูมใกล้ๆหน่อยเห็นตัวปลา
ไม่เป็นไรให้เห็นบรรยากาศใครชนะคือเขาอยากรู้ใครชนะอยาก
เออซูมให้มันใหญ่
โอเค
ชูโน่นนี่เข้าไป
เอา
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม